สวัสดีครับผมนายยศพัฒน์แก้วหนอง ชั้นม.5/2 วันนี้จะมาเล่าเรื่อง อารยธรรมโรมัน เป็นอารยธรรมที่สืบเนื่องต่อมาจากอารยธรรมกรีก โดยชาว อิทรัส ซึ่งมีถิ่นเดิมอยู่ในเอเชียไมเนอร์ อพยพเข้า ในแหล่งอิตาลีนำเอาความเชื่อ และศิลปวัฒนธรรมของกรีกเข้ามาด้วย ต่อมาบรรพบุรุษ ของชาวโรมันคือลัตติส ซึ่ง มีถิ่นฐานเดิม อยู่ ทางตอนใต้ของแม่น้ำไทเบอร์ โดยขับไล่กษัตริย์ อิทรัส กันออกไป ชาวละติสมารวมตัวอยู่ชุมชน เอ้ย มารวมตัวและชุมนุมกันบริเวณที่เรียกว่า ฟอรัม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมือง และ จุดเริ่มต้นของกรุง โรม ในเวลาต่อมาชาวโรมันจึงรับเอาอารยธรรมของชาวกรีกจากชาว อิทรัส กัน มาเป็นต้นแบบอารยธรรมของตนด้วย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของโรมันได้เปรียบเทียบ กล่าวว่า กรีก หลายประการ คือ มีที่ราบ อันกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์เพาะปลูกได้เต็มที่ หุบเขาใกล้เคียง มีป่าและเหมาะสมแก่การเลี้ยงสัตว์ ที่ตั้งของกรุงโรมันอยู่ห่างจากทะเล 15 ไมล์ เหมาะกับการทำการค้า ทางทะเล เมดิเตอร์เรเนียน กรุงโรม ตั้งอยู่ใน ทำเลที่เหมาะสมทางยุทธศาสตร์ คือสามารถใช้แม่น้ำเป็นเส้นทาง ทางคมนาคม มีภูเขาและหนองน้ำกีดขวาง ผู้บุกรุก ประมาณ 100 ปีก่อนคริสตกาล โรมันได้รวบรวมดินแดนโดย รอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไว้ในอำนาจ ปัจจัยที่สนับสนุนแก่การเผย แพร่ อำนาจของ โรมันคือการสร้างถนนที่มั่นคง ไปยังดินแดนที่ยึดครอง ทำให้เกิดความคล่องตัว การขยายกองทัพและการคมนาคมขนส่ง การสร้างถนนจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการขยายอำนาจและสร้างความมั่นคงให้กับโรมัน ที่ส่งต่อมาสู่การก่อกำเนิดอารยธรรม ก่อตัวจากหมู่บ้านทางภาคกลางของอิตาลี อุปนิสัยของโรมันคือความเคร่งขรึมและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อย่างช้าๆ แต่มั่นคง ความสามารถทางทหารของโรมันอยู่ที่ความอดทนมากกว่ายุทธวิธีที่ฉลาดปราดเปรื่อง ระยะแรกสำหรับประวัติศาสตร์โรมันนั้นค่อนข้างมืดมน ราว 750 ปีก่อน ค.ศ. มีผู้อพยพมาตั้งถิ่นฐานแถบภูเขาเลไตใกล้แม่น้ำไทเบอร์ ต่อมาประมาณ 600 ปีก่อนคริสตศักราช บรรดาผู้อพยพต่างๆ รวมตัวกันตั้งนครรัฐแห่งโรมขึ้น ทำเลของนครรัฐตั้งอยู่ในที่เหมาะสม เหมาะสำหรับความเจริญของโรมในอนาคตทางเหนือของโรมติดต่อกับดินแดนที่เรียกว่า อีทรูเรีย คือ ทัสคานี ปัจจุบัน ลูทูเนีย เป็นที่อยู่อาศัยของพวกที่มีอารยธรรมสูงเรียกว่า อีทรัสกัส ซึ่งเป็นพวกที่วางรูปแบบวัฒนธรรมของชาวโรมันแต่เริ่มแรก เผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจเหนือดินแดนชาวอีทรัสกัน เป็นพวกที่รับอารยธรรมกรีกมาผสมผสานกับอารยธรรมของตน และส่งต่อให้โรมัน การปกครองของโรมในระยะแรกอยู่ภายใต้ การปกครองของกษัตริย์ที่มีพื้นที่เป็นอิตรัสกัน ความเป็นผู้นำที่มีความสามารถและมุ่งต่อการรุกราน ทำให้ชาวโรมันเป็นชาติที่ทรงอำนาจเหนือชาติอื่นๆ ในลัทธิชุมชนโรมันเจริญทั้งกำลังและความมั่นคง แล้วก็ได้มีการสร้างวิหารใหญ่โตมา สถาปัตยกรรมของอิตรัสขึ้นบนภูเขาแห่งหนึ่งสำหรับเทพจูปิเตอร์ของชาวโรมัน ในราว 500 ก่อนคริสตศักราช ขุนนางโรมันประสบความสำเร็จในการล้มกษัตริย์อีตรัสกัน และเปลี่ยนแปลงระบอบกษัตริย์มาเป็นสถานรัฐปกครอง โดยชนชั้นขุนนางมีประมุขสองคนแทนกษัตริย์เรียกว่ากงสุภา นาง เรียกว่ากงสุภานาง ขุนนางจะใจกว้างต่อบรรดาชาวชาติอิตาลีที่ตนเข้าไปปกครองโดยยอมให้มีการปกครองตนเองมากพอสมควรจึงมักประสบความสำเร็จในการรักษาความสวามิภัยได้ ในเวลาต่อมาเมื่อพิสูจน์ว่าคนในปกครองจงรักภักดี ก็จะยอมให้พลเมืองชาวโรมัน ด้วยวิธีการนี้โรมจึงสามารถล้างจักรวรรดิที่มีอายุยืนยาวกว่าจักรวรรดิเอเธนส์ของเพริเคลสเมื่อประมาณ 265 ก่อนคริสตศักราช โรมอยู่ในฐานะที่ทัดเทียบกับคาร์เธจและนครรัฐไทยาของกรีก คือเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ลำดับเหตุการณ์พัฒนาการของอารยธรรม โรมันเป็นพวกอินโดยูโรเปียน ย้ายเข้ามาอยู่ในแหลมอิตาลี กลุ่มที่อพยพเข้ามาเรียกรวมๆว่าอิตาลิก แต่กลุ่มคนที่สำคัญส่วนใหญ่คือพวกลาติน ซึ่งเอาชนะชาวพื้นเมืองของอีรัสกัส และสร้างอาณาจักรโรมขึ้น